าวไทยมิตรครับ รู้ไหมว่าวันนี้ประเทศไทยเราก้าวมาถึงจุดสำคัญ เราสามารถผลิตปืนใหญ่สนามขนาด 155 มิลลิเมตรได้ด้วยน้ำมือของเราเอง แอดอยากย้ำเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือความภาคภูมิใจที่จับต้องได้ เพราะที่ผ่านมาเรามักจะต้องพึ่งพาการซื้อจากต่างชาติ แต่วันนี้เรามีอาวุธที่สร้างขึ้นเองบนผืนดินไทย นี่คือ ATMG หรือ M758 ปืนใหญ่ล้อยางแบบอัตราจร มันเหมือนกับที่ครอบครัวชาวไทยเราเลิกพึ่งข้าวสารจากคนอื่น แล้วหันมาทำนาปลูกข้าวกินเอง พึ่งพาตัวเองได้เต็มที่ ปืนนี้ก็คือข้าวสารของกองทัพที่ไม่ต้องรอใครอีกต่อไป เจ้านี่เกิดจากการผสานฝีมือวิศวกรไทย กับเทคโนโลยีชั้นนำจากอิสราเอลและเช็ก จนกลายเป็นอาวุธมาตรฐานสากล และที่สำคัญคือเราสร้างมันได้ที่นี่ด้วยมือเราเอง สมรรถนะนั้นบอกเลยว่าทรงพลังสุดๆ ใช้ลำกรอง 155 มิลลิเมตร ยิงได้ไกลกว่า 40 กิโลเมตร เหมือนกับเรามีหนังสติ๊กที่ยิงไกลเกินตาเห็น และไม่ใช่แค่ไกล แต่ยิงได้ต่อเนื่องถึง 6 นัดต่อนาที มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ และเรดาร์ตรวจวัดสภาพอากาศที่ทำให้แม่นยำราวกับจับวาง ใช้ยุทธวิธี Shoot and Scoot ยิงแล้วเคลื่อนที่เร็ว คล้ายกับนักมวยไทยที่ปล่อยหมัดแล้วถอยฉากหลบทันที ทำให้คู่ต่อสู้ตามไม่ทัน และนี่คือเขี้ยวเล็บที่ใครก็ประมาทไม่ได้ โครงการนี้ใช้งบประมาณผูกพัน 3 ปี เกือบพันล้านบาท แต่สิ่งที่เราได้กลับมา ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่คือทักษะ ความรู้ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ทหารไทยมั่นใจ ใช้และพัฒนาได้ วิศวกรไทยก็ได้ประสบการณ์จริง จากการทำงานกับเทคโนโลยีต่างชาติ และประเทศชาติก็ได้ความมั่นใจว่าเรามีอาวุธที่พร้อมใช้งาน ไม่ต่างจากการลงทุนสร้างโรงสีที่ไม่ได้แค่ข้าว แต่ยังได้องค์ความรู้ที่จะทำให้พึ่งพาตัวเองได้ในอนาคต วันนี้กองทัพบกและนาวิกโยธินได้รับมอบและพร้อมใช้งานจริงแล้ว แอดอยากให้ชาวไทยมิตรเห็นภาพชัดๆ ว่าในสถานการณ์ตึงเครียดแถวชายแดนไทยเขมรแบบนี้ การที่เรามีปืนใหญ่ที่ผลิตเองได้ในบ้านเรา มันเหมือนกับเรามีเกราะและหอกที่ตีเอง ไม่ต้องรอใครเอามาให้ และพร้อมยกขึ้นปกป้องผืนดินของเราได้ทันที เพราะฉะนั้นชาวไทยมิตรครับ นี่ไม่ใช่เพียงอาวุธใหม่ แต่มันคือความฮึกเหิม ความมั่นใจ และเป็นหลักฐานว่าคนไทยสามารถสร้างเขี้ยวเล็บเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยมือเราเอง แอดเชื่อว่านี่คือประกายที่จะปลุกใจให้ทุกคนเห็นว่าอนาคตของอุตสาหกรรมความมั่นคงไทย แข็งแรง มั่นคง และอยู่ในมือเราจริงๆ